รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสำหรับการก่อสร้างบ้านดินได้ถูกรีเริ่มโดย อดีตท,ท่านผู้พิพาการกรมฐานพานท่านเก่าคือพันเอกแก้วเพชรตั้งพัฒนาพันธุ์และมีพลโทยเยี่ยมชัยบุตรดาวงซึ่งเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ในการก่อสร้างบ้านดินและได้ดำเนินการครั้งแรกนในพื้นที่ของฐานปฏิการตามแนวชายแดนของกรมฐานพานที่14พื้นที่ฝั่งทิศตะวันตกสําหรับบ้านดินนั้นได้ถูกสร้างโดยใช้ดินในพื้นที่เป็นหลักะมีคุณสมบัติที่ดีในการเป็นฉนวนการอุณหภูมิ มีความแข็งแรงทนทานกับสภาวะอากาศต่างๆโดยเฉพาะช่วงมลสุมและมีความสําคัญในการเป็นบังเกอร์ในการกําบังนะครับจากอาวุธยิงวิถีตรงโดยมีการทดสอบใช้อาวุธยิงนทําการยิงไม่สามารถทะลุผ่านซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีที่ให้กําลังพลได้พัดอาศัยและมีความปลอดภัยครับ งานบ้านดินที่ฐานปฏิบัติการบ้านโป่งแห้งตมุตนาวสีอำเภอสวนพึ่งจังหวัด,าดราชบุรีโดยกรมฐานพายที่สบ้านดินหลังนี้เราสามารถสร้างเนี่ยภายในเวลาไม่เกิน2เดือนไม่เกิน2เดือนครับเราตั้งแต่การทําคานคอดินใช้ก้อนหินมาทําคานคอดินงานก่องานฉาบ งานลงสีดินและสุดท้ายคือการรูปน้ำดินนะครับนี่คือบ้านดินที่เป็นแห่งแรกของฐานปฏิบัติการตามสัญแนวชายแดนโดยเฉพาะด้านที่ตนวตบกที่นี่คือแห่งแรกของประเทศไทยนี่คือผิวพื้นของการฉาบหยาบรอบแรกของบ้านดินลักษณะของสิ่งที่เป็นความต้องการก็คือลักษณะการฉาบแล้วเกิดการแห้งตัวเนี่ย ดินหดตัวแล้วเนี่ยจะแตกเป็นลักษณะของคลายกับเนื้อพระผงที่แตกลายงานี่ถือว่าเป็นลักษณะที่ถูกต้องพึงประสงค์ของเรานันแสดงให้เห็นถึงว่าดินและแก่ในการผสมนั้นถือว่าเป็นสัดส่วนที่เหมาะสมผนังมันจะได้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพอหลังจากนี้จะเป็นการฉาบรอบสองเป็นการฉาบป,ประณีตหรือฉาบละเอียดพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการฉาบรอบสองเนี่ยก็จะทําทให้ผนังเนี่ยค่อนข้างเรียบให้มากที่สุด แต่บางคนก็อาจจะใช้มือในการที่ใช้มือได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนั่นก็เป็นก็จะเป็นลักษณะของอความความความอะไรเจ้าของที่อยากได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นผนังแบบดินปั้นกับโครงไม้ซึ่งเป็นอีกลักษณะหนึ่งของงานบ้านดินเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราใช้วัสดุที่มีอยู่นี่แหละนะ กิดทุกั่วไปเขาตรงประเภทตรงหน้าจั่วเนี่ยเขาอาจจะเป็นล้ำแพนบ้างเป็นสังกะสีบ้างแต่ไม่ที่นี่เราใช้วิธีการนี้เราใช้เป็นดินปั้นกับโครงไม้เล้วไก่พาดพาดไล่ไปพอมันแห้งดีแล้วพอเราแปะเราพาดจบปั๊บเขาเนี้ยพอแห้งปับ๊บเราก็ใช้ดินฉาบเริ่มฉาบพอกมันก็จะได้ผิวพื้นที่ราบเรียบอันเดียวกับตัวผนังบ้านดินใครๆก็สร้างบินได้ ใครๆก็สร้างบ้านดินได้ทาเองครับบ้านดินประหยัดมีประโยชน์และที่นี่ที่ฐานปฏิบัติการฐานโป่งแหงที่นี่ท่านผู้กำกับการกรมฐานพาะเทพีได้มีการทดสอบว่าผนังบ้านดินเนี่ยมีความคงทนแข็งแรงเนี่ยก็ด้วยการทดสอบด้วยการยิงด้วยอาวุธวิถีราบปรากฏว่าด้วยตัวผนังเนี่ยจากการปั้นก้อนอิฐินดิบขึ้นมาเนี่ยกระสุนไม่สามารถทะลุผ่านลึกที่สุดเนี่ยใช้อาวุธกลนยิงเนี่ยผนังเนี่ย ลึกเข้าไปได้แค่13เซนเท่านั้นเองไม่สามารถทะลุได้เพราะฉะนั้นนี่คือก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งว่าน้องๆทหารพรานที่ปฏิบัติหน้าที่บนชายแดนอยากให้เขาได้กินอิ่มตอนอุ่นและที่สำคัญคือปลอดภัยและสิ่งที่ทําขึ้นมานี่ก็คือได้จากดินที่นี่แหละนี่คือบ้านที่ได้จากดินที่อยู่ณตรงนี้